อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิซีและแคลนวิซีแคลนเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่ขวัญพูดไปเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนบวกวิซีนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะคะหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองราคา หนึ่งพันหกร้อย รูปีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานถ้าสนใจ สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะทักแชทมาสอบถามกันก็ได้นะคะ และผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ขวัญอยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือนี่เลยแคลนวิวซีแคลนเบอรี่บวกกับวีซีนะคะหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองราคา สามร้อยห้าสิบ รูปีเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับสาวๆ อายุที่ สามสิบ ขึ้นนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะ และอีกปัญหาหนึ่งที่มันช่วยได้อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือนั่นคือเรื่องของปัสสาวะนะคะ ซึ่งซึ่งสำหรับเหมาะมากสำหรับสาวๆที่ชอบกลั้นฉี่บ่อยๆนะคะ ฉี่กระปิดกระปอยฉี่ไม่สุดสักที เอาไปลองใช้ดูนะคะ บอกเลยว่าเห็นผลแน่นอน เพราะว่าขวัญก็ใช้มาแล้วนะคะ เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า และสำหรับมื้อนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพูดในภาษาที่เจ้าของถนัดนะคะ เป็นภาษาซอฟแท็กนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบ่คุ้นชินนะคะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปวิดีโอก่อนๆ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 ก่อนพูดนะคะ ก็อาจจะเห็นขวัญเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเจ้าของนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเว้าในภาษาที่เจ้าของถนัดที่สุดนะคะ นั่นก็คือภาษาอีสานบ้านสันเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ <laughs> เออ สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเว้าให้ฟังในมื้อนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะ นั่นก็คือ อย่าคิดว่าเจ้าของโชคดีนะคะ อย่าคิดว่าเจ้าของโชคดีที่สามีตามใจ ที่สามีบอกว่าบ่เป็นหยังดอกนะคะ บ่เป็นหยังตามใจเธอนะคะ ตามใจเธอเลย เธอสิเฮ็ดหยังก็ก็เรื่องของเธอ ขอแค่ฉันได้แต่งงานกับเธอแค่นั้นเองนะคะ มันบ่ได้นะคะ เออ มันบ่ได้นะคะ อย่าสะคิดไปเองนะคะว่าเจ้าของโชคดีที่สามีบ่บังคับนะคะ อ่า อย่าคิดว่าเจ้าของโชคดีที่สามีบ่ อ่า บ่บอกบ่สอนในเรื่องของศาสนานะคะ อันมื้อนี้เนี่ยขวัญจะมาพูดในเรื่องของ อ่า ความโชคดี อย่าเอามาเปรียบเทียบกับคำว่าบังคับ กับคำว่าตามใจนะคะ คำว่าโชคดีนี่มัน มันบ่สมควรสิมาเปรียบเทียบได้เลยกับคำ กับคำว่าบังคับ กับคำว่าตามใจนะคะ ในเรื่องของศาสนานะคะ มาฟังกันนะคะ ว่าเป็นหยังขวัญคือเอาเรื่องนี้มาเว้านะคะ ขวัญเนี่ยได้ยินได้ฟังหลายๆคนหลายๆ คือใน Facebook เอ่ย ใน YouTube เอ่ย ใน ไม่ในเพจเอยคือคือเห็นมาหลาย ซึ่งบอกประมาณว่าอ่ามีคนแบบอ่ามุสลิมนะคะ มาขอแต่งงานอ่ามาคบเป็นแฟนโน่นนี่นั่น แต่ว่าเขาเจ้าบ่บังคับหยังเลย บอกประมาณว่าตามใจเธอ ขวัญจะบอกว่าคำว่าตามใจ มันตามใจในเรื่องของอิหยัง คือประมาณว่าเราเนี่ยบ่สามารถที่จะเข้ารับศาสนาอิสลามได้นะคะบ่สามารถที่จะอยู่ในศาสนาอิสลามได้บ่สามารถที่จะทำทำตามได้บ่สามารถที่จะคลุมผมได้บ่สามารถสามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาได้แค่นั้นหรือว่าจั่งใดนะคะ คือคำว่าโชคดีที่สามีบ่บังคับ ที่สามีตามใจ ขวัญบอกเลยว่า เขาสิจริงใจกับเจ้าบ่เขาสิจริงใจกับเธอบ่นะคะ ที่เขาบอกว่าเอ่อเขาตามใจเธอเขาบ่บังคับเธอในเรื่องของศาสนา มั่นใจแล้วบ่สาว มั่นใจอีหลีแล้วบ่ที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมกับเราตลอดไป มั่นใจแล้วบ่ว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไป ในใจลึกๆเขาก็อาจจะคิดนะว่า ฉันเป็นมุสลิมแท้ๆ เป็นหยังฉันต้องมาทนอยู่กับอิหยังที่มันขัดต่อศาสนาของฉัน แน่นอนแหละสาวว่าเขาต้องคิดนะคะ แต่ว่าเขามีความเกรงใจเรามีความรักให้กับเราเขาก็เลยบ่กล้าเว้าแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเขาใจเราถ้าเกิดว่าเจ้าสิแต่งงานกับคนมุสลิมแล้วเนี่ย เจ้าจะต้องนะคะ เจ้าจะต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดเหมือนที่วิดีโอก่อนที่ขวัญลงไปนะคะถ้าบ่พร้อมอย่ามาเด้อสาวนะคะ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะ อย่าว่าเจ้าของโชคดีนะคะ อย่าสะบอกกับหลายๆคนว่าเจ้าของโชคดีว่าครอบครัวสามีบ่บังคับนะคะ ในเรื่องของศาสนา อย่าบอกว่าเจ้าของโชคดีสามีบ่บังคับอ่าให้ปฏิบัติศาสนกิจเกี่ยวกับศาสนานะคะ บอกไปเลยว่าอย่าจะบอกว่าเจ้าของโชคดีนะคะ มันบ่แม่นนะคะ มื้อหนึ่งนะคะ เขาอาจจะถิ่มคุณไปก็ได้แล้วคุณจะเสียใจเด้อสาว อีหลีนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเขากลับไปแบบว่ามื้อหนึ่งอัลเลาะห์เปิดใจเขา ให้เขากลับมาอยู่ในศาสนาของเขา แล้ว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 เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ในในเมื่อเจ้านี่แบบยอมรับศาสนาเขาบ่ได้ทำตามบ่ได้เฮ็ดตามบ่ได้นะคะมันก็น่ะเกิดปัญหาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเจ้าสิใช้คำว่า โอ๊ย ตัวเองโชคดีหลาย เจ้าของโชคดีหลายที่เขาบ่บังคับหยังเลย ตามใจเจ้า เจ้าสิบ่คลุมผมก็ได้ เจ้าสิกินหมูก็ได้ เจ้าสิไปเที่ยวไสก็ได้ เจ้าสิแต่งตัวแบบเซ็กซีก็ได้นะคะ มันเป็นไปบ่ได้นะคะสาว มันเป็นไปบ่ได้ มันอาจสิเฮ็ดให้เจ้าแบบมีความสุขอยู่ชั่วครู่ชั่วคราว ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งเขาเปลี่ยนใจ เขาถิ่มเจ้า เขากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่เขา เขากลับบ้านกลับช่องเขา แล้วถ้าเกิดว่ามีลูกนำกันเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ คือเรื่องนี้นะขวัญเคยเว้ามาในหลายๆคลิปวิดีโอแล้วนะคะ อย่าสะคิดว่าเจ้าของโชคดี อย่าสะคิดนะคะ มันมันมันเป็นอิหยังที่แบบว่า มันมันมันใช้บ่ได้กับคำว่าโชคดีนะคะ มันบ่แม่นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคำว่าโชคดีนี่มันคือมีต้องมีสามีที่ดี สามีที่คิดว่า คือคือเขาวางแผนไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันนะคะ เขาเนี่ยจะต้องสอนเราเรื่องของศาสนาเลยเป็นอันดับแรก ถ้าเกิดว่าเป็นมุ อั่น ผู้ชายมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ บอกเลยว่า ถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ย โอ้ อย่าสั่นอย่าสั่น ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย เขาเป็นคนดีมีศาสนานะคะ เขาจะสอนเราแน่นอนในเรื่องของศาสนา เขาจะบอกเราแน่นอนว่าก่อนที่จะแต่งงานกันนั้นเธอต้องเข้ารับศาสนาอิสลามเด้อ ถ้าบ่เข้าเราก็แต่งงานกันบ่ได้นะคะ นั่นแหละแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเขาพร้อมที่จะดูแลเธอตลอดไป ตลอดชีวิตจนว่าตายจากกันพู้นล่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าอันแล้วแต่เธอตามใจเธอนี่ คันเรารู้อยู่แล้วว่าศาสนาอิสลามเป็นแบบใด ถ้าผู้ชายคนนั้นเว้าแบบนี้ ตามใจเธอ แล้วแต่เธอ ก็เปิดดากหนีเถอะค่ะ อะ ขอโทษที่เว้าคำหยาบนะคะ เปิดตูดหนีไปเลยบ่ต้องเว้ากับเขาดอก นั่นก็แสดงว่าเขาก็เลาะๆแหละๆบ่จริงใจกับเราแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าอิหยังก็ได้ คำว่าอิหยังก็ได้เนี่ยมัน มันใช้บ่ได้นะคะ เออ แล้วก็อย่าบอกว่าเจ้าของโชคดีที่เขาบอกว่าตามใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองนะคะ ให้มีสตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวบอกได้เลยนะคะว่าคำว่าโชคดีนี่อย่าซะเด็ดขาดนะคะ อย่าซะตัดสินใจแต่งงานกับเขาเด็ดขาดนะคะ คันเขาบอกว่า อ้าว หัน อัน คันเจ้าของบอกว่าเจ้าของโชคดีแล้วเขาตามใจเนี่ย อย่าซะตัดสินใจแต่งงานเด้อ เด้อสาวเด้อบอกไว้หม้องนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพอชายคนนั้นเว้าแบบนี้นี่ก็คือ โอ๊ย ก็บ่รู้แหละว่าเขาสิอยู่กับเราได้โดนปานใด บ่แม่นว่าตายจากกันเดะ โอ้ อาจดีบ่ดีก็อาจสิมาแบบเฮ็ดให้เราเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้นะคะ มัน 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 มันคิดได้หลายทางนะคะ แต่บางคนก็อาจจะบ่เป็นแบบนั้นนะคะ อาจจะแบบเป็นคนดีดีดีแต่ว่าบ่เอาศาสนา หรือว่าสิเอาแบบนั้น <laughs> นะคะ แบบนั้นมันก็มีคือกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ มันก็ต้องมีศาสนาควบคู่ไปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคนมุสลิมเนี่ยลึกๆแล้วนะพี่น้อง ลึกๆแล้วนะคะ เขาก็มีจิตใจความเป็นอิสลามอยู่แล้วนะคะ ในใจเขา เพราะว่าเขาเกิดมากับอิสลาม พ่อแม่ญาติโกโหติกาญาติพี่น้องเขานะคะ คือเกิดมาคลุกคลีอยู่กับอิสลามอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่มื้อหนึ่งเขาก็ต้องเข้า เขาก็ต้องกลับมาศาสนาของเขาอยู่แล้วนะคะ อย่าจะบอกว่าเจ้าของโชคดีคันสามีบ่บังคับนะคะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นคิดให้มันดีๆเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เออ คิดให้มันดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ อ่า ชวนเรา อ่า เข้ารับศาสนาอิสลามนะคะ ส่วน อ่า สอนเราเรื่องของศาสนา เธอต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ เธอต้องคลุมผมแบบนี้ เธอต้องแต่งตัวแบบนี้ คุณมั่นใจได้เลยเด้อค่ะ เด้อสาว มั่นใจได้เลยว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยต้องดูแลสาวได้แน่นอนนะคะ ต้องดูแลเจ้าได้แน่นอนไปตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นนะคะ สาว เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาบอกว่าตามใจเธอแล้วแต่เธอเลยนี่ อย่าสะคิดว่าเจ้าของโชคดีนะคะ อย่าสะคิดเด็ดขาดนะคะ ซึ่งคำว่าโชคดีมันใช้บ่ได้กับคำว่าตามใจนะคะ เด้อ เด้อสาวเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดพิจารณาให้ดีๆก่อนสิแต่งงานเด้อค่ะ ถ้าเขาบอกว่าโอ๊ยโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา คือแบบว่าฉันรับบ่ได้ดอก ฉันเฮ็ดตามบ่ได้ นั่นก็อย่าสะมานะคะ เออ นะคะ คนละครึ่งทางซะ เอาอยู่ทางเจ้าไปซะนะคะ <laughs> นะคะ คันอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าตามใจก็คนละ คนละฝั่งไปซะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องของศาสนาอิสลามว่าอิสลามเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าคนมุสลิมแท้ๆที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วเขาบ่เฮ็ดตามนั้น อย่าสะมานะคะ เออ อย่าสะมานะคะ เขาบอกแบบนั้นนะคะ นะจ๊ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์เนาะมื้อนี้มาแบบภาษาแบบซาวแท็กสุดๆ <laughs> ผู้ใดฟังรู้เรื่องก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าขวัญก็คือ บ่ได้เว้าภาษาบ้านเจ้าของนี่มาโดนเติบนะคะแค่แบบแทรกไว้ในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปวิดีโอเป็นบางๆคำแค่นั้นเองนะคะแต่ว่ามื้อนี้มาก็จัดหนักจัดเต็มนะคะเออจัดหนักจัดเต็มมาเลยทั้งคลิปวิดีโอก็เป็น ภาษาบ้านบ้านฉันเองนะคะภาษาอีสานบ้านข้อยเองนะเพราะฉะนั้นนะคันผู้ใดฟังรู้เรื่องก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อถ้าผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องก็คอมเมนต์กันเข้ามาคือกันนะคะบอกแหน่ว่าเออฟังบ่รู้เรื่องก็อยากให้เว้าภาษาไทยนำอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งมันก็ตามนั่นแหละนะคะขวัญก็บ่ได้เว้าโดนเนาะบ่แม่นว่าลืมนะคะเว้ากับแม่ก็เว้าแบบนี้แหละแต่ว่าบางเทื่อการที่จะมาเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่มันก็แบบว่ามันก็บ่คือเว้ากันกับครอบครัวเนาะมันก็บ่คือเว้ากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องที่เป็นภาษาบ้านเดียวกันเนาะนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะถ้าผู้ใดเข้ามาฟังจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าถ้าผู้ใดมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอีหยังก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็สามารถ แอด Facebook ขวัญมาได้เด้อเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เขามารับฟังเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรนั้นคอยติดตามนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า